ชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะ เอาจริง ๆนะคะ
อือหือ
ราคามันสวยคุณภาพ ตึงเป๊ะ ประทับใจมากค่ะ หมอหนึ่งเก่งมาก ๆเลยนะคะ
เออชอบมากๆนะคะโอ้โหยินดีมากๆเลยค่ะ
ชอบมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่คลินิกสยามลอฟนะคะ มาทำสวยค่ะ มาดูดไขมันหน้าท้อง คลินิกที่นี่บอกเลยว่าเป็นคลินิกที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการดูดไขมันเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลย และเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะ เอาจริง ๆนะคะ ดูดไขมันอะเยอะ เราเป็นแม่หลังคลอดเนาะเขาไปตัดหนังหน้าท้องเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีเนี้ยพอเขาตัดมามันตึงแต่ค่าใช้จ่ายมันสูง
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยพอเราได้มาทำกับตัว JPlasma เนี่ย
อือหือ
ราคามันสวยคุณภาพ ตึงเป๊ะ
นะคะหนึ่งเดือนนะคะผลออกมาคือแผลหายไวมากนะคะแล้วไม่มีรอยผิวไม่เป็นคลื่นเลยแล้วหน้าท้องกระชับมากๆเลยค่ะรวมทั้งท้องแขนเราก็ทำไปด้วยเออท้องแขนไม่ห้อยเลยกระชับมาก
ค่ะหนึ่งเดือนค่ะ ใช่ค่ะ ประทับใจมากค่ะ หมอหนึ่งเก่งมาก ๆเลยนะคะ
เออชอบมากๆนะคะโอ้โหยินดีมากๆเลยค่ะ
ชอบมากค่ะ